闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨て。
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเล่าสรุปสไลม์ 14.2 ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งชื่อตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าการกำเนิดของเดมอนลอร์ดเลนกับมิซารีนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ เจนที่ถูกกาเซลส่งตัวมาเพื่อสังเกตการณ์ในเมืองหลวงริมุรุ เธอก็ตื่นตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า จอมมารกำลังมอบการวิวัฒนาการให้เหล่าลูกน้องอย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วยใส่ปาก นี่มันผิดปกติเกินไป แต่เธอก็ไม่เห็นถึงจุดประสงค์ร้ายจากริมุรุแม้แต่น้อย เธอเข้าใจเหตุผลที่ริมุรุมอบพลังให้เหล่าผู้บริหาร แต่ก็ทำใจไม่ได้ที่สมดุลกำลังรบของโลกกำลังพังทลายลง เพราะมีจอมมารตนใหม่มอบการวิวัฒนาการให้กับเหล่าลูกน้องเป็นว่าเล่น เจนขอตัวกลับลาวากอนเพื่อไปรายงานกาเซลโดยด่วน ถึงเรื่องที่ริมุรุพึงกระทำในด้านของริมุรุนั้น หลังจากจบงานฉลองชัยเสร็จ เขาก็เข้าไปในเขาวงกตเพื่อวิวัฒนาการให้เหล่าราชามังกรต่อ ซึ่งเป็นมังกรที่มิลิมจับมาในคราวก่อน ตอนนี้กำลังถูกริมุรุมอบการวิวัฒนาการให้ โดยการตั้งชื่อ ริมุรุได้ตั้งชื่อให้ราชามังกรอัศนีบาทว่าโนโตส เธอเป็นสาวน้อยร่างเล็ก มองเผินๆดูน่ารัก แต่ถ้าดูดีๆจะเห็นฟันคมกริบ และมีพละกำลังมหาศาลไม่เข้ากับรูปลักษณ์ มังกรตัวต่อมาคือ ราชามังกรปัตตภีวินาศริมุรุตั้งชื่อให้ว่าโบเลียส เป็นชายร่างใหญ่กำยำ มีจุดเด่นที่ทั่วร่างปกคลุมด้วยเกล็ด และมีหนามงอกออกมา ต้นต่อมาคือ ราชามังกรเพลิงนรกริมุรุตั้งชื่อให้ว่ายูโรส เธอเป็นสาวสวยผมแดง ผิวสีน้ำตาลแดง คลุมด้วยเดรสเกล็ดมังกร และหางก็กลายมาเป็นแส้ไฟ และตนต่อมาคือ ราชามังกรนรกเยือกแข็งริมุรุตั้งชื่อให้ว่าเซฟิโลส เป็นหนุ่มหน้าสวยร่างบาง รูปร่างสะโอดสะองดูสง่าเข้ากันดีกับเรือนผมยาวสีเขียว แทบจะมองผิดเป็นสาวงามได้เลย ทั้ง 4 ตนนี้ต่างก็มีหน้าตาเหมาะเป็นผู้บริหารขององค์กรลับชั่วร้าย มีความงามประหลาดที่ผสมผสานระหว่างความน่ากลัวและความงดงาม รูปลักษณ์แบบนี้เป็นได้แค่การกลายร่างแบบหนึ่ง ไม่ได้เป็นดราโกนอย มนุษย์มารมังกร เหมือนอย่างมิลิม เผ่าพันธุ์ยังคงเป็นดราก้อนลอร์ดเหมือนที่ผ่านมา เผ่าพันธุ์ไม่ได้เปลี่ยนก็จริง แต่วิวัฒนาการสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย แถมยังได้รับพลังเวทเหนือกว่าที่ริมุรุคิดไว้เสียอีก ปริมาณพลังงานก็เพิ่มขึ้นจากการวิวัฒนาการหลายเท่า รู้สึกว่าน่าจะพอกับเคแมนหลังลืมตาตื่นเลย แม้จะไม่ถึงขั้นจอมมารที่แท้จริง แต่ก็พูดได้ว่าเป็นการวิวัฒนาการที่ยอดเยี่ยม แค่ตั้งชื่อก็พัฒนาขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว พอคิดว่าสิ่งนี้เกิดจากการใช้พลังของริมุรุแล้วก็ขนลุก หลังจากมอบชื่อให้เหล่าราชามังกรเสร็จสิ้น ริมุรุก็เรียกคาริกิริโอมาประชุมต่อ เพื่อหาจุดประสงค์ของจักรพรรดิลูโดราที่ยอมส่งทหารมาสู้กับล้านนาย แต่กลับไม่มีใครรอดสักคน จนในที่สุดริมุรุก็ได้รู้จุดประสงค์ของลูโดรา นั่นก็คือองค์จักรพรรดิของฝั่งจักรวรรดิไม่ได้หมายมั่นว่าจะให้ชนะสงคราม แต่กำลังคัดกรองเหล่าผู้มีฝีมือที่เหลือรอดจากสงครามต่างหาก เขาตั้งเป้าหมายให้เหล่าทหารที่ไปออกรบ ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นนักบุญ ถึงแม้ว่าจำนวนที่ต้องแลกจะมากมายมหาศาล แต่เพื่อมนุษย์สุดยอดฝีมือที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นนักบุญไม่กี่คน จะกี่ล้านคนลูโดราก็ยอมแลก และจุดประสงค์ที่คัดกรองเอาผู้ที่ลืมตาตื่นก็คือ เขาต้องการให้กำลังพลของตนมีคุณภาพสูง เพื่อใช้เป็นหมากเล่นเกมกับกีคิมสันนั่นเองนะครับริมารูได้สันนิษฐานว่าลูโดรากับกีคงต้องเล่นเกมกันอยู่แน่ๆ แต่เงื่อนไขการชนะจะเป็นแบบไหนนั้นเขาไม่รู้ แต่เพื่อกำลังพลที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพลูโดราจำเป็นต้องคัดเอาคนที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเพื่อต่อกรกับกีแน่นอน แต่ริมารูก็สงสัยว่าในเมื่อกีเป็นจอมมารที่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นทำไมเขาถึงไม่เคลื่อนไหวตรงๆ และริมารูก็ได้คำตอบ เหตุผลที่กีไม่เคลื่อนไหวแบบผีผามนั้น เป็นเพราะฝั่งของลูโดรามีหมากชิ้นโตเพื่อเอาไว้ต่อกรกับกีอยู่ นั่นก็คือตระกูลมังกร พี่สาวคนรองของเวโดรานั่นเองนะครับ เวลกิน เท่านี้เงื่อนไขในการวางแผนของริมารูก็เสร็จสิ้นจักรพรรดิลูโดรามีเวลกินอยู่ฝ่ายของตน กีเองก็มีเวลซาร์อยู่ฝ่ายของตนเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากการต่อสู้เกิดขึ้น ความเสียหายอาจจะมากเกินไปถึงขนาดที่โลกทั้งใบคงล่มสลาย ต่อมาก็เป็นเรื่องของดัมราด้าริมารูคาดการณ์ว่าดัมราด้าคงจะทรยศพวกยูกิและอาจจะโดนใครบางคนควบคุมอยู่ แต่เขานั้นก็ไม่อยากคิดไปไกลหรือด่วนสรุป จึงได้พับเรื่องนี้เก็บไว้ ทางเดียโบที่คาดการเรื่องนี้ไว้แล้วว่าเรื่องนี้กีคงเกี่ยวพันด้วยเต็มๆ เขาจึงเชิญให้กีมาที่เทมเพสไปก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อย และกีเองก็กำลังจะมาถึงริมารูที่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็รู้สึกว่าไม่รู้จะพูดยังไงกับเดียโบแล้ว จึงได้ปล่อยเลยตามเลย แถมริมารูเองก็ต้องการจะถามกีโดยตรงด้วยว่าเกมที่กีเล่นกับลูโดร่านั้นมันคือยังไงกันแน่ และในที่สุดกีก็เดินทางมาถึง เขารู้สึกหัวเสียไม่น้อยที่ถูกเชิญมากระทันหัน เขาคิดว่าริมารูก็เป็นแค่จอมมารหน้าใหม่ บังอาจมาเชิญเขาตามใจชอบ แต่พอริมารูมีสิ่งที่กีสนใจอยู่เขาจึงปล่อยผ่าน ในครั้งนี้เวลซาร์ที่เป็นพี่สาวคนโตสุดในตระกูลมังกรก็เดินทางมากับกีด้วยริมารูที่ได้เห็นโฉมหน้าของเวลซาร์ก็รู้ได้ทันทีว่าเยนี่แหละตัวอันตรายที่แท้จริง แต่จุดประสงค์ของเวลซาร์ที่เดินทางมา เธอมาเพื่อจะมาเจอหน้าเวโดล่าน้องชายเธอเท่านั้นเองนะครับ กีเล่าให้ริมารูฟังว่าเขากับลูโดล่ากำลังเล่นเกมครองโลกกันอยู่ ในอดีตนั้นลูโดล่าเคยบอกกีว่าเขาจะครองโลกและประสานให้โลกทั้งใบกลายเป็นหนึ่ง ภายใต้แนวคิดของลูโดล่ากีที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องเขาจึงท้าให้ลูโดล่ามาแข่งกันกับเขา ว่าใครจะได้ครองโลกก่อนกัน และกีจะทำให้เห็นเองว่าวิธีการของลูโดล่านั้นมันผิด จนในที่สุดเกมกระดานที่มีชื่อว่าโลก ก็ดำเนินมาจนพันปีแล้ว และเหมือนว่าในครั้งนี้ลูโดล่ากับกีก็พร้อมที่จะรุกฆาตพลิกกระดาน เงื่อนไขในการเล่นเกมก็คือ ผู้เล่นหลักห้ามลงมาร่วมสนามรบเด็ดขาด ต้องใช้หมากของตัวเองเพื่อเดินเกมเท่านั้น หมากของกีคือเหล่าปีศาจ ส่วนหมากของลูโดล่าคือเหล่ามนุษยชาติ แต่ละฝ่ายมีตระกูลมังกรคอยเคียงข้าง พอกีเล่าเสร็จริมารูก็เข้าใจสถานการณ์เกือบทั้งหมด แต่ทว่ากีก็โพล่งขึ้นมาว่าเขาอยากจะขอให้ริมารูช่วยเขาชนะเกมนี้ที กีขอร้องให้ริมารูช่วยกำจัดตัวหมากทั้งหมดของลูโดร่าทิ้ง ไม่ถึงกับต้องฆ่าลูโดร่าก็ได้ แต่แค่กำจัดเหล่าลูกน้อง กีก็จะชนะเกมนี้ริมารูที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่างานเข้าสละ แต่ริมารูเองก็มีจุดประสงค์ที่จะตอบโต้จักรวรรดิอยู่แล้ว จึงยอมทำตามคำขอของกี ในตอนนั้นกีก็ได้ถามริมูรุขึ้นมาว่าทำไมเดียโบถึงวิวัฒนาการรวมถึงคนอื่นๆด้วยทำไมถึงมีจอมมารที่แท้จริงเยอะขนาดนี้ในประเทศแห่งนี้ริมูรุที่ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาแต่ลาฟาเอลก็ได้ช่วยริมูรุเอาไว้ลาฟาเอลบอกให้ริมูรุตอบไปว่าเป็นผลมาจากการทดลองพลังเบลเซบิลของริมูรุมันจึงทำให้ลูกน้องลืมตาตื่นหลังจากนั้นริมูรุก็ได้อธิบายเงื่อนไขต่างๆให้กีฟังพอกีได้ฟังแบบนั้นเขาก็ตกใจไม่น้อยที่มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเขาจึงได้ขอให้ริมูรุช่วยวิวัฒนาการให้ลูกน้องของเขาอีก2คนทีนั่นก็คือเลนกับมิซารีนั่นเองนะครับกีพยายามวิวัฒนาการให้พวกเธอมารอบหนึ่งแล้วแต่มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็เลยปล่อยเรื่องนั้นทิ้งไปริมูรุหนักใจไม่น้อยแต่ราฟาเอลก็บอกกับริมูรุว่าสามารถทำได้หากเป้าหมายยินยอมให้แทรกแซงราฟาเอลได้บอกว่าต้องใช้วิญญาณจำนวน 500,000 ดวงเพื่อวิวัฒนาการให้เลนกับมิซารีริมูรุจึงบอกจำนวนดวงวิญญาณที่ต้องใช้กับกีไปว่าต้องใช้ 500,000 ดวงกีรู้สึกแปลกใจเพราะไม่คิดว่าจะใช้แค่ 500,000 ดวงเขามีวิญญาณมนุษย์สต็อกไว้พอสำหรับ 500,000 ดวงพอดีเลยมอบให้ริมูรุเดี๋ยวนั้นทันทีนะครับพอริมูรุได้รับดวงวิญญาณมาตามที่ราฟาเอลกำหนดเขาก็รีบไล่กีออกจากที่แห่งนั้นเพราะเขาไม่อยากจะให้กีล้วงความลับไปมากกว่านี้แต่ไล่เท่าไหร่กีก็ไม่ไปจนได้เดียโบมาช่วยเดียโบลากกีออกจากห้องไปพร้อมกับเล่าเรื่อง ultimate skill ที่เขาได้มาใหม่ให้กีฟังโดยที่กีเองก็ขัดขืนเดียโบไม่ได้นะครับเวลซาร์เองก็ไปคุยกับเวโดล่าอย่างอ่อนโยนในเขาวงกตริมูรุจึงรีบวิวัฒนาการให้เลนกับมิซารีทันทีผลของการวิวัฒนาการเป็นไปได้สวยแต่มีเรื่องที่น่าตกใจคือทำไมลาฟาเอลถึงใช้ดวงวิญญาณแค่ 200,000 ดวงเพื่อวิวัฒนาการริมูรุรู้สึกว่าตนเองไปหลอกกีเขาให้แล้วแต่ลาฟาเอลก็ได้เฉยๆไปว่าคาดการมาแล้วดวงวิญญาณที่เหลืออีก 300,000 ดวงพอสำหรับการวิวัฒนาการให้เราปัจเจกนามเทสทาลซาอันติมาและคาเรล่าและริมูรุก็รู้ได้ทันทีว่าลาฟาเอลนั้นเจ้าเล่ห์ในอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของจักรวรรดิลูโดรากับเวลกินรู้สึกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้เขาคาดการไว้แค่ว่ากำลังรบของฝั่งจักรวรรดิน่าจะแพ้แต่ไม่คิดว่าจะแพ้จนไม่มีใครรอดมาได้สักคนแถมผลลัพธ์ที่จะคัดเอาคนที่ลืมตาตื่นก็พังยับเยินลูโดราได้แต่คิดว่าจอมมารหน้าใหม่ที่ชื่อริมูรุนั่นมองข้ามไม่ได้แล้วเวลกินเองก็เช่นกันเธอกล่าวกับลูโดราว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาริมูรุไม่อยู่ในสายตาในของเธอแม้แต่น้อยเพียงแค่เขาทำให้น้องชายของเธอเชื่องได้เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวริมูรุอีกและในตอนนี้กลับกันเธอจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้เธอจึงชวนลูโดราให้ออกไปอุ่นเครื่องก่อนเริ่มเกมกระดานกับกีทันทีเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสลาม 14.2 นี่เองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เราได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างจากหลายๆคนเลยนะครับและเราก็ได้รู้แผนการหลายๆเรื่องด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับเวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนี่เองนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ